สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆโรงเรียนวัดดอนตาลนะคะครูชื่อครูฟุกนะคะวันนี้คุณครูจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกับคุณครูนะคะกิจกรรมคุณครูชื่อว่าปั้นร่างกายของหนู คุณครูจะมีอุปกรณ์นะคะคือดินน้ำมัน และก็แผ่นรองนะคะแผ่นรองจะมี ผิวที่เรียบนะคะ ดินน้ำมันนะคะให้เด็กๆนะคะบางคนเขาก็จะแกะถุงมาแล้วหรือว่าบางคนยังไม่แกะถุงนะคะให้เด็กๆนะคะแกะถุงมาแล้วนะคะแล้วก็นำดินน้ำมันมานวดนวดนวดให้ดินน้ำมันอ่อนก่อนนะคะแล้วค่อยมาปั้นนวดนวดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นวดนวดแล้วก็ คลึงให้ดินน้ำมันเป็นวงกลมนะคะ เมื่อ เรานวดดินน้ำมันจนรู้สึกว่าดินน้ำมันอ่อนตัวลงแล้วนะคะให้เรามาเริ่มทำกิจกรรมได้เลยค่ะคือ เราปั้น ดินน้ำมันเป็นวงกลมหัวนะคะ เรามาเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่มากค่ะ เราได้แล้วนะคะ เราก็วางไว้ ทีนี้ เรามาเลือกสีกันเลยค่ะว่าเราจะให้ร่างกายของเราเป็นสีอะไร ในคลิปนี้นะคะคุณครูจะเลือกเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ เรา ปั้นร่างกายนะคะ เด็กๆก็บิด ดินน้ำมันออกมาแล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ สี่เหลี่ยมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วคุณครูก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะตั้งทิ้งไว้ก่อนเด็กๆเห็นไหมคะ ต่อไปเราขาดอะไรรู้ไหมคะเราขาดแขนกับขาดขาค่ะ มานวดนวดแล้วก็ ปั้นเป็นเส้น เป็นเส้นยาวๆนะคะ เส้นยาวๆแล้วเราก็ทำการแบ่งเป็นแขน และเป็นขานะคะ ทำการแบ่งเป็นแขนเป็นขาไม่ต้อง ใหญ่มากยาวมากนะคะ ครูก็ปั้น ทั้งหมดสิ นี่ค่ะคุณครูก็ทำเสร็จแล้วเรามาประกอบร่างกายของเราได้เลยค่ะ เกาะหัว อันนี้ก็ แขน นี่ก็แขนนะคะ ต่อไปขาค่ะ นี่ก็ขา นี่นะคะคุณครูก็ปั้นร่างกายของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆไปทำที่บ้านอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย